เจ้าหรือนาง แต่แล้ววันนี้น้องพี่กลับ กลับลืมความเคยพูดไว้ฝันไปถึงเมืองสวรรค์ โอ้ยลอง ลองมาได้ตัวครับพี่น้องครับ
ซอยคันบ่ได้ซอยเราพอสิได้ซอยลำ เว้าถึงความชอบธรรมแม่นพินิจที่ทนเอานอนนำเขาคนมีเงินมีเงินเอ้ยบ่ประเชิญความกลุ่ม ร้อนรุ่มใจนิดจิตไม่ชื่น ความคมคืนเป็นเพื่อน ตามเสมอ แต่น้องขอร้องอย่าได้เจอ สุขเสมอรักสมหวังยังยืนนาน เงา จงเอาเสียงนี้คอยเป็นเพื่อน เอาแสงเดือนเป็นสื่อตา ภาพประสาน ฟังเสียงนี้ ฟังเทพพี่กังวาน หมดเสียงหวานความลาอย่าน้อยใจ เราฟังเทพไปลืมความทำหมดเสียงลำอายที่สั่ง ให้น้องสุขสมหวังยามฟังเสียงพี่นิดอ่อนอย่านอนรุม กองน้ำตาปลาคนแข็งเออ โอ้ย เอ้ยนะ ขอบคุณครับ
ได้
พ่อสว่างแล้ว
แสดงความรู้สึกพบปะพูดคุยกับพี่น้องหรือว่า
เราเคยบอกกับพี่ตลอดว่าถ้ามีปัญหาอะไร
อะไรก็แล้วแต่ที่จะว่าต่อไปเนาะ
เดี๋ยวมันก็สว่างแล้วตีห้าก็สว่างแล้ว
นะครับผม
เป็นไง
นิ่ง
เออ
พอหมอบอกว่าจะเจาะคอให้มานอนอยู่ที่บ้านไม่เอาเลย
เลย
ก็เจาะเลยมาหนึ่งอาทิตย์จะมีคิวเจาะคอนะเขาก็ถามว่าก็ถามว่าคุณแม่รับได้ไหมต้องเป็นคนป่วยติดเตียงรับได้ทุกอย่างขอให้เห็นหน้าทุกวันเหมือนว่าเขา แต่จะมาถอดท่อไม่ยอมอืมแต่มันลำบากนะคุณแม่ลำบากแค่ไหนแม่ก็ทำได้แม่ทำได้ทั้งนั้น เอาอะไรยิ้มนั่นแหละ โอ้ยหูประสาทหูแล้วก็เพิ่นว่า อืมน่ารักรู้อยู่แม่แล้วก็ แล้วก็นอนหลับไปซื่อจอก็นั่นไปซื่อเลยตอนกลางคืนวันที่ห้าน่ะไปตั้งแต่หนึ่งแต่แต่พวกเอื้อยน่ะออกมาออกมาเยี่ยมแล้วเราเคยออกมานอนโรงแรมเนาะหมอเขาตามว่า พ่อหยุดพ่อหยุดหายใจแต่ในเซ็นไว้ว่าห้ามห้ามกู้ชีพห้ามเอาปืนมาปล่อยพ่อไปใช่ไหมในใบที่เขียนไว้เซ็นไว้แต่หมอพอฟังเขาพอมายังไม่ได้ขอขมาแม่ เอ่อยังไม่อยากให้พ่อไปคือหมอหันทางเราไปทุกคนนั่นน่ะ ก็เลยกู้กันมาแม่กู้ไม่ได้กู้นานนะห้านาทีพ่อกลับมานะคนน่ะ คนคนที่กู้ชีพกลับมาจะอยู่ได้แค่สองชั่วโมงเห็นว่าเอ๋เป็นหมอบอกเลย แมนมัน แม่อ่าพี่ดาก็ไป กราบไปไหว้ไปขอกันมาพ่อตอนนี้มันแค่สองทุ่มกว่านะจะสามทุ่มพ่อจะไปเด้อตอนนี้มันมืดมันค่ำ มื้ออื่นเช้าหูแจ้งตาใสพ่อจึงไปเด้อสิแมนกันสิไปจังไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาลูกนอนอยู่หน้าห้องนี่ละปรากฏว่าจากสามทุ่มจนถึงแปดโมงแกไม่มีอาการแบบหมอไม่ได้เฮ็ดหยังอีกเลยหมอมาเป็นเป็นเคสที่ เคสแรกที่แปลกมากอยู่ได้เป็นมาอีกเป็นหกสิบชั่วโมง จากสามทุ่มจนฮอดแปดโมงเช้า เราก็ไปแบบบ่ได้ดิ้นบ่ได้หยังคือ หยุดหายใจไปเฉยๆเส้นไอ้นั้นนะที่ประจรก็ค่าถุงไปไป บ่ได้ดิ้นบ่ได้หยังแบบเบิดไปซื่อๆเราไม่ได้แต่งตัวให้เด้ นี่แหละเป็นคนแต่งให้กับเจนจิราเนาะ รู้ว่าเรามักสีใดที่ลิปสติกที่เรามักนั่น เราจะมักไปทาปากว่าสีจะเวลาเด็กตัวนี้ที่ก็ออกนี่คือทำให้เราแมนยังมาโทรว่าเป็นอย่างคือทาสีลิปสติกให้มันเข้มแต่เฮ้ยสุดยากออกเยอะเบิดแล้วนี่เราสิบอกคำนี้แต่แต่งหน้า พยาบาลว่าโอ้ยนอนอย่างมาร้องเพลงนี่ เราบ่คือคนตายแหมเราคือแบบ เขายังทาแป้งแต่งหน้าให้หวีผมให้ แต่งตัวให้เหมือนปกติคือหลังจากไปสองชั่วโมงเขาก็ต้องย้ายมาให้อยู่ได้ด้วยกันแค่สองชั่วโมงเขาก็ต้องเอาไปฉีดยา แมนนั่นแหละ เราก็ไปแบบสงบก็ได้แบบนี้ตอนไปหาหมอเอเชื่อว่า ขึ้นรถตอนแรกเอาเบลพยุงขึ้นรถไปไปหอดกลางทาง อย่าขับเร็วเด้อบอกมัน อย่าขับเร็วหลายฝนมันถนนมันสิลื่นอ่ะกับปรับเบาะนั่งคุยน้ำเขาธรรมดาเด้อ ไปหอดโรงพยาบาลก็สิย่างลงเองหมอก็ถามพ่อสุวรรณก็ตอบเขาได้เบอร์ สักพักหนึ่งเบอร์มาเนี่ย เบอร์หมอถามซื้อบ่รู้จัก หมอได้ว่าแม่ถ้าเขาไปเอ่อแบบว่าสอดทอพ่ออาจจะเสียกลางทางไปสารคามเนาะ สอดทอไปไปหอดสารคามก็ ทุกอย่างหมอ แลนวนบัดเฮ็ดทุกอย่าง มือแรกบ่พอ บ่มีหยังเลยบ่รู้ว่าเป็นหยัง มือที่สองก็ไหว้พระไหว้ขอให้พ่อโลกขอให้รักษาได้บ่ได้บ่เป็นหยังขอให้รู้ว่าเป็นหยังสิได้รักษา หมอก็เอาเขาเอ่อ บ่แม่นซีสแกนเจอ เส้นเลือดเอ่อก้านสมองหัวใจก้านสมองบวมเพราะว่าเส้นเลือดสองเส้นหนีบ แม่ถ้าผ่าว่าตายตาม
อัน
พิธีกรเนาะ
ปัดน้ำฝนมันหลุดแต่ ออกจากแยกโพธิ์ทองมามันมันเล่นสวนตะกี้นะ หลุดปึ๊ดลงไปทั้งนี้แหละ เฮ้ย น้องแก้วไอ้พัดน้ำฝนหลุดเลยให้น้องลงไปหาข้ามมันเนี่ยข้าม ข้ามจนว่าหยาแตกหาบ่พอแต่มันโค้งไปใส่บ่พอดอกไอ้ บ่พอกลับไอ้บ่ต้องกลับก็ได้ค่อยๆแลนเอาเอาแลนมาจนฮอดนี่ครับไอ้ความผูกพัน ความที่ เฮาเป็นอ้ายเป็นน้องมันเกินเกินสิเว้าเว้าสามมือสี่คืนก็บ่หมดความดีจดหมายทุกก้านที่แฟนเพลงให้มา เก็บและก็นับ ของฝาก บ่ว่าสิเป็นตุ๊กตาผลไม้ของขวัญ อ้ายดังๆเนาะเอ๊ะกับบ่ท่านได้ดังแท้กี้ เอาอยู่นำกันครับอ้าย บักเขียบเน่าก็มีกินบ่ท่านมันมันหลายหลายแฟนคลับ เอฟ ซี ฮักแพงอ้าย เนาะก็ดีใจหลายหลายที่ได้มาเป็นน้องอ้าย แล้วก็พ่อหูข่าวมืออ้ายจาก รับบาจุกเอ๊ะยังบ่ได้เลยมื้อนั้นเอ๊ะนั่งเบอร์เมิดมือ นั่งเบอร์เพราะว่าเขาอยู่ร่วมกันเขาเห็นภาพเขาก็กลับไปคิดย้อนว่าโอ้คนเฮาแต่มาคิดในคำของหลวงตา สินทรัพย์ เพิ่นบอกว่าอย่าจริงจังหลายเด้อชีวิต อย่าจริงจังหลาย เราบอกเขาว่าอย่าจริงจังแม่นอีหลี บ่มีหยังจริงจัง บ่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกับบ่มีหยังจริงทั้งหมดก็เลยโอ้ บ่มีแนวสิอันนี้ก็ปลงเอา ขอให้อ้ายไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าให้น้องลาครับสาวแย่ ได้เว้าความรู้สึกจากใจในลูกหลาน
สวัสดีค่ะสาวแย่เจติยาสาวแย่เจติยาเริ่มพัดตึงหรือว่าสาวเล่ยังรอดนะคะกะได้มีโอกาสมานะคะแสดงความเสียใจเนาะทุกคนต่างก็ไม่อยากให้มีการสูญเสียเนาะแต่บางอย่างมันก็เป็น เขาเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเนาะแต่ว่า น้องหูข้าวนี่แบบน้ำตาร่วงเลยไอ้คือแบบหนูน่ะบอกง่ายๆซะทำเป็น เอฟ ซี เพิ่น ตั้งแต่น้อยๆนะคะเนาะหนูก็ฮักกับแพงอายเพิ่นอยู่แล้วนะคะตอนเราเป็นสาวแล้วยังรอดก็ได้พออายเพิ่นอยู่นะคะแต่ว่าก็ อาจจะหน่อยกว่าแต่ว่าความฮักก็ยังฮักอายคือเก่านะคะฮักแพงอายนะคะทุกผลงานเพลงบอกเลยอยู่ในใจหนูเสมอเลยนะคะ ครั้งนี้ถือว่าสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะสำหรับวงการเพลง ลูกทุ่งหมอลำของเฮานะคะอายเป็นอมตะในหัวใจของ ของแฟนเพลงแฟนคลับหลายๆคนนะคะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะขอให้พี่ชายของหนูหรือว่าอาจารย์ของหนูหรือว่าบรมครูของหนูนะคะ หลับก็ขอให้เป็นสุขนะคะ คนที่อยู่ก็ขอให้มีพลังและก้าวต่อไปเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
สามแยกค่ะ
ดีใจได้พ้ออ้ายทุกยุคทุกสมัยนะครับ
ค่ะ
นักร้องหมอลำที่ดังที่สุดก็อยู่กับอำเนี่ยแหละ เป็นพิธีกรนะครับหลังจากนั้นน้องๆลอกลงมานะครับเมื่อนี้โอเห็นในอันนั้นตลอดมานอนเฝ้า
อืม
สำหรับการสวดพระพิธรรมคืนสุดท้ายจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
แต่ยุคนี้เหลือไอ้หำ
นะครับ
ไอ้หำ
จ้า
ไอ้น้องแข็งแรงไอ้หายเร็วๆได้เด้อครับ
จ้า
โอ้
ไดมาเนาะ
ขอต้อนรับครับพี่น้องทางไหนบ้างเนาะ
เอพจนาสวัสดีค่ะไอ้
สวัสดีครับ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 
ไอ้พรใจมาหอดก่อนเจ้าน้องโอ พจนาค่ะ
อ่ามาใจไก่ทบนี่ครับมาทางไหนก็นี่
แม่แอนค่ะ มาน้ำกันเหมิด
อัน เอพจนาบอกไว้
แอน
เอเอโอเอ้โอ
โอ พจนา
พออ่าพรพรชัยบอก
ป้าด พรชัยวรรณศรีค่ะ
พรชัยวรรณศรีโอ้ครับผมโอ้เดี๋ยวทีมงานเนาะผมหลง
ไอ้พรชัยบ่เท่าเลย
ผู้รอใช่ครับ ตาต่อผมหลงไงผู้เฒ่ากันจังทีละขอต้อนรับนะครับศิลปินนะครับอ่าเอาคุณใดในผมจดไปก่อนให้ผมลืมเลย
อันนี้ อันนี้แม่บ้านไอ้พรชัยจ้าแม่แอนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เจ้าขึ้นหน้าขึ้นกล้องแท้ โอ้ย เอโอมากอดพี่นางดานะคะ มาให้กำลังใจพี่นางดา อืม
ครับขอขอต้อนรับนะครับขอต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่านทีมงานนะครับโอ้ย ผมเห็นผมกระหลงผมกระหลงรักเออคุณเอพจนาเนี่ยเอพจนานะครับโอพจนาแล้วก็พรชัยนะครับวรรณศรีครับพี่น้องครับ อ่าอันโปรเมอร์ต้อนรับกันในจังหน่อยกันนะบางทีกติกาดอกครับเออศิลปินพม่านะครับเนาะ อ่างานนี้งานศิลปินเนาะเออบ่แม่นงานพระราชทานเพลิงดอก การพระราชทานเพลิงเมืองก่อนอาจารย์น้ำมันมิตรก็ได้บอกจังที่หรอกครับ
น้องโอมาหอดแล้วเอ
ถึงคืออย่างเนี่ย
ผู้ใดถามหาเอพจนานี่เด้อเอมาแล้วเด้อโอก็มาแล้ว
เออ บางคนมาหนาบึ้งหลายว่าสั่น ครับขอต้อนรับเด้อ
อันนี้ลัดมาก่อนโพดลัดว่าให้มาหับ
อ่าเดี๋ยวพี่น้องจะฝากถ่ายรูปกับพันเด้อหรือว่าสีถ่ายรูปกับพันจะว่ากันที่หลังนะครับเนาะคุณเอพจนาคุณโอพจนานะครับพรชัยวรรณศรีและทีมงานนะครับคณะเนาะ
เขามีผู้หับมาก่อนเลย อันนี้ แม่น้ำนะคะแม่บ้านน้องเอ
จักไผเป็นไผเนี่ยมีแต่คนสวยๆคน หล่อๆจังหวะนี่แหละนี่แหละครับศิลปินมันก็หล่อคือสวยเห็นไหม เออ อันเทาๆอันเป็นคู่เทาๆนี่ <laughs> คู่สว ขอต้อนรับนะครับอาคารามะ
อืมเก๋มากพอ
ดีดีดอกลูกชายเจ้าก็ได้
ใช่ข่อย
คักตัว
อ่าก็ก็ก็เป็นเป็นเป็น
หนูใช่ค่ะเพิ่นมาส่งพอสาธิตเนาะ
มาส่งอีพอ
อืมรอบอรอบอลูกชายเพิ่นนี่
จากเมืองนอกก็เลยได้ยินข่าวก็เลยเอาตามมา
มาจากมือแล้วลูก คนเมืองนอกตัวนี่ <laughs> คนเมืองนอกไกลบันไดกลับมาเห็นบ่มีแต่คนหักคนแพงเนาะบ่กินไงแพงใจมึงเด้อพี่น้อง น้องเตพานุชัยมาเจ๋งเราค่ะ มาส่งอีพอ
จังวาย่ายกับให้แน่นอนแข็งแรง
ค่ะ ไปเห็นแล้วเด้อใส่กรุงเทพมหานครผู้มาย่ำมือเช้า อ่าเห็นบ่ เอฟ ซี อันนี้หลายหลายค่ะพี่น้อง นะคะ ทีมงานนักดนตรี
ครั้งสุดท้ายนะครับในวันนี้ครับ นี่คือการเคลื่อนสรีระสังขาร ของ ศิลปินนะครับเทพบุตรยอดฮิตสาธิตทองจันทร์ รางวัลพระพิฆเนศพระราชทานและรางวัลเพชรสยามนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพที่ปรากฏ อยู่ขณะนี้ครับคือภาพจำ ภาพแห่งความรักความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่บรรดาญาติมิตรแฟนคลับนะครับ ได้มาส่งดวงใจนะครับรวมถึงผู้ที่รับชม ทางไลฟ์สดทางโซเชียลนะครับทุกช่องทางขณะนี้นะครับ แม้ทุกท่านไม่ได้มาด้วยตัวเองไม่ได้มาที่นี่นะครับส่งความรู้สึกส่งดวงใจนะครับเป็นครั้งสุดท้าย ให้กับพี่นิดสาธิตทองจันทร์ ในวันนี้ครับ
ดึก ดื่น คืนนี้เป็นคืนอาย สั่ง สองเฮาต้องไกลวังวัง โลกนี้ดังอายอยู่คน เดียว ในวันวิวา
เอาไปสุดนั่นก่อนจ้ะ
เลยมาสาวน้องอีกเที่ยว
คุณน่ะให้สุดเขียวก่อน
ให้รักเป็นตน
สุดมงเขียวก่อน
เป็นเมีย และเลี้ยวดูไป ต่างนา จาก ดวงใจพ้องชายคนจน น้องไกลอย่าได้มองบน คืนคนจนชีวิตอับปาง ที่อายรักแท้ ต้องยอมแพ้ รักแท้พึ่งหา อายให้เป็น อีกทาง ได้ดีอายแสน ดีใจ ไป จากนี้เพราะพึ่ง ทอง เป็นแม่เสียงสุดทอง อย่าได้มองน้ำตาสา ใจ รักเขาสุดแท้ เมื่อแฟนน้องนอนเคียงไกล จากที่ ที่บันได ยังคิดในใจว่าเราร่วงเรือ อดีต ทางมาทำบ้าน ใจ
แฟนๆมาส่งแม่นิดหลายหลายค่ะพี่น้อง
ความ รักหอกมัน ก้าวจากไป ที่คอย
เกษรแสนศักดิ์ค่ะพร้อมด้วยผู้ช่วยพิธีกรขอเป็นเจ้าภาพผู้มีอัธยาศัยไมตรีต้องเกษรแสนศักดิ์ค่ะพร้อมด้วยผู้ช่วยพิธีกร